สัปดาห์ที่ 1 เทศกาลเตรียมรับเสด็จพระคริสต์เจ้าจากพระวรสาร ของท่านนักบุญลูกาบทที่ 21 ข้อที่ 25 ถึง 28 และ ข้อที่ 34 ถึง 36 จงตื่นเฝ้าอธิษฐานภาวนาอยู่ตลอดเวลา เทศกาลเตรียมรับเสด็จพระคริสต์เจ้าไม่เพียงเป็นช่วงเวลาระลึกถึงการเสด็จมาบังเกิดของพระเยซูเจ้าหรือการเสด็จมาครั้งสุดท้ายในพระสิริรุ่งโรจน์ของพระองค์แต่เป็นช่วงเวลาที่เราเปิดใจต้อนรับพระองค์เข้ามาในชีวิต ในความรัก ความใจกว้างความเมตตากรุณาและการให้อภัยของเราที่พึงมีต่อกันในครอบครัวสังคม หมู่คณะและชุมชนวัดของเราคริสตชนต้องตื่นเฝ้าอธิษฐานภาวนาอยู่ตลอดเวลาเพื่อมีความเข้มแข็งในการต่อสู้และเอาชนะความโน้มเอียงไม่ดีต่างๆในชีวิตอีกทั้งตื่นเฝ้าเพื่อต้อนรับและจดจำพระเยซูเจ้าที่เสด็จมาหาเราในบุคคลสถานที่และเหตุการณ์ต่างๆในแบบที่คาดไม่ถึงศิษย์พระคริสต์ต้องดำเนินชีวิตในเทศกาลเตรียมรับเสด็จนี้ด้วยความเชื่อก้าวเดินไปด้วยความหวังและรื้อฟื้นชีวิตของเราแต่ละวันด้วยความรักเพื่อต้อนรับและจำพระองค์ ได้